สนับสนุนโดย บ้านฟ้าปิยรมย์เลคแกรนเด ทางด่วนวงแหวนลำลูกกา บ้านหรูริมทะเลสาบบนทำเลแห่งอนาคต เริ่ม 4.5 ล้านบาท โทร 02 987 9380-3
หลังจากที่ได้เรียบเรียงเล่าเรื่องราวในประวัติศาสตร์ของประเทศจีน มาเป็นเวลา100 กว่าตอน อันนี้เป็นการปูพื้นฐานนะคะ ให้ได้ทราบถึง ประวัติศาสตร์ของประเทศจีนที่มีมาเก่าแก่และยาวนาน เป็นการตอบข้อสงสัยว่า ไฉนประเทศจีนจึงมีปรัชญาหรือมีสิ่งเดิมๆวัฒนธรรมเก่าแก่ ที่สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน แล้วทำให้เราได้ศึกษาเรียนรู้เป็นแบบอย่างแก่ชนชาติอื่นๆหรือชนเผ่าอื่นๆมาทุกยุคทุกสมัย ซึ่งตอนที่เรียบเรียงเล่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์นั้นอาจจะน่าเบื่อนะคะ เป็นเวลาก็100 กว่าตอนแล้ว เรายังไม่ได้เข้าสาระเมืองมังกรนะคะ ตอนนี้มาถึงในช่วงเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์ คงต้องกลับไปย้อนแล้วก็เปรียบเทียบ ว่าเราได้สาระอะไรบ้าง จากในยุคตำนานพงศาวดารเทพ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่บอกเล่าสืบๆต่อกันมานะคะ จนกระทั่งถึงได้มีการจดบันทึก เพราะมนุษย์รู้จักที่จะมีการบันทึกลงในไม้ไผ่ และกาลเวลาอีกเช่นกัน ที่ทำให้ไม้ไผ่ที่ได้ถูกจดบันทึกนั้นสูญหายไปเหลือเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น ดังที่เราได้ทราบว่าอักษร 4,000 คำ เราค้นคว้าและแปลได้เพียง 1,000 คำเท่านั้น นอกจากนี้แล้ววันเวลาที่ผ่านไป ยุคประวัติศาสตร์ก็ได้ถูกทำลายไปบางส่วน นับตั้งแต่สมัยชินซี ต่อมาจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบัน มีตำรับตำราสูญหายไปเป็นจำนวนมาก เพราะศึกสงคราม แม้กระนั้นปรัชญาที่หลงเหลืออยู่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีคุณค่าที่น่าศึกษาอยู่ แสดงให้เห็นว่าชาวจีนแต่ดั้งเดิมที่อยู่ลุ่มแม่น้ำฮวงโห หรืออารยธรรมที่ก่อกำเนิดนั้น นอกจากจะเก่าแก่แล้วยังมีคุณค่าน่าศึกษา และยังมีอะไรอีกมากมายที่จะต้องค้นคว้ากัน เราสามารถเปรียบเทียบได้เนี่ยนะคะ สงครามใหญ่ๆที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งก็ได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆนอกเหนือจากการทำลาย เช่น สงครามซางโจ้ที่เราเอ่ยถึงเป็นสงครามที่เป็นเรื่องเล่า ดังนั้นจึงมีเรื่องราวของตำนานเทพลงมาเกิดเพื่อให้ความช่วยเหลือ เพราะคนสมัยก่อนนะคะ ถ้าว่าเก่งผิดชาวบ้านธรรมดา แน่นอนต้องมีเทพ แต่เขาก็เปรียบเทียบว่าเป็นดาวมาจุติ สงครามฉู่ฮั่นเป็นสงครามที่มีการบันทึกแล้ว เพราะเป็นการก่อตั้ง ราชวงศ์ฮั่น เป็นการรวมแผ่นดินจีนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งถือว่าสิ้นสุดของยุค ที่แบ่งเป็นแคว้นต่างๆ แต่มาถึงปลายฮั่นก็ยังแตกแยกออกเป็นแคว้นต่างๆอยู่ดี อันนี้เกิดจากอะไร เราคงได้มาวิเคราะห์กันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะได้รู้ว่าความแตกแยกการรวมแผ่นดินได้ทำลายและสร้างวัฒนธรรมอย่างไร ก่อให้เกิดวีรบุรุษ ขุนนาง กษัตริย์ที่ดีและไม่ดี มีการเปรียบเทียบ จนกระทั่งเกิดเป็นตำราของการปกครอง ตำราของศิลปวัฒนธรรมที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ สงครามซางโจ้เป็นสงครามเสมอหนึ่งเทพทะเลาะกัน และมา ทะเลาะกันต่อในเมืองมนุษย์ สงครามฉู่ฮั่นคือการแข่งแย่งชิงอำนาจอย่างแท้จริง นี่คือความแตกต่างที่เราเห็นได้ชัด ทั้งๆที่สงครามนั้นก็ดุเดือดไม่แพ้กันเลยค่ะ